สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันนี้เรามาพบกันกับคลิป ดูดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคมนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่า พลังงานหลักหรือว่าไพ่ที่เป็นกุญแจชีวิตของ เดือนนี้นะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์น่ะ จะต้องพบเจอกับอะไรบ้างหรือว่าอะไรที่เป็นประเด็นหลัก ที่จะต้องให้ความสำคัญเนาะ เรามาดูกันก่อนใบแรกเลย Follow your bliss ไพ่ใบนี้นะคะก็คือ explore areas that spark your interest ก็เหมือนให้คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในเดือนนี้ลอง เหมือนสำรวจตัวเองอะค่ะว่ามันมีอะไรที่เราชอบ มันมีอะไรที่ทำให้เรา สนใจหรือว่ามีความสุขที่จะทำนะคะ ให้เราอะ สำรวจดูแล้วก็ให้ทำตาม ความชอบนั้น เพราะว่าอาจจะมีหลายๆคนที่ กำลังตามหา ตัวเองอยู่ หรือหลายๆคนอาจจะแบบ ฉันยังไม่รู้ว่าฉันควรทำอะไรดี ฉันต้องทำอะไรยังไง ก็น่าจะเป็นโหมดเนี่ยค่ะ ในเดือนมีนาคม เพราะงั้น สร้าง passion ในชีวิต หรือว่าสร้างแรงบันดาลใจในชีวิต ด้วยสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่จุดประกายให้เรา นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เรื่องของการเงินการงานความรักในเดือนมีนาคมจะเป็นยังไงเนาะ ก่อนอื่นจะเป็นเรื่องของการเงิน เพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์เดือนมีนาคมเป็นยังไงบ้าง ร่ำรวยนะคะ การเงินก็คือว่า หลายๆคนนะคะ ก็ อาจจะแบบได้ เงินก้อนใหญ่นะคะ ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตก็คืออาจจะเป็นเงินแบบ เช่นตกเบิก เงินค่าจ้าง หรือว่าเงินโบนัสอะไรแบบเนี้ย แล้วมันเป็นการที่เงินก้อนนั้นน่ะ มันมา เนี่ย น่าจะสอดคล้องกับเรื่องนี้ มันมาเป็นก้อนเงินที่นำพาไปสู่ ความคิดที่จะทำอะไร ต่อยอดในอนาคต หรือว่านำไป ลงทุน หรือไปทำอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำแบบ ดูแบบ ไพ่3ใบนี้นะคะ มีความแบบปริ้งปริ้งบิ้งบิ้งหมดเลย แล้วที่สำคัญน่ะคือ2ใบเนี้ยมันเหมือนเป็นการที่ ได้เงินมาแล้วเราจะรู้สึกดีมากๆ มีความสุขแล้วเรา เอาไปต่อยอดในทุกอย่างที่เราคิดไว้ได้อีกเยอะแยะมากมายค่ะ ก็คือถือว่าเป็นช่วงเดือนที่เพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์น่ะ จะ มีความสุขชื่นมื่นกับเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากนะคะ แล้วถ้าเป็นคนที่ค้าขายล่ะ ถ้าเป็นคนที่ค้าขายหรือว่า ไม่ได้มีเงินเป็นเงินเดือนนะเนาะ ก็ จะคล้ายๆกันค้าขายอาจจะ ได้รับ เงินจากการขายของไปล่วงหน้า มีคนจ่ายเงินตามกำหนดหรือ ก็คือจะได้ขายแบบ ขายดีค่ะ กิจการเป็นไปได้ด้วยดี แล้ว มันทำให้เราเกิดความ มั่นคงในชีวิตมากยิ่งขึ้น มันจะดีมากๆเด่นมากๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มลงทุนหรือว่าเริ่มทำกิจการนะคะ คุณจะแบบ ชื่นใจมากๆ หลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะแบบดูไม่แน่ใจหรือดูเงียบๆอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่ง ดีใจกับคนที่เกิดวันจันทร์ด้วยนะคะ ไหนมาดูเรื่องการงานสิ การงาน การงานตอนนี้เหรอ ก็เหมือน ช่วงนี้อาจจะมีทางโล่งทางเลือกเข้ามาให้คนวันจันทร์นะคะ คือแบบ สองจิตสองใจอยู่อาจจะมีทางเลือกสองทางบางคนคือ อาจจะมีงานใหม่เข้ามาเสนอหรือ บางคนก็ ทำมากกว่าหนึ่งอย่าง แล้วรู้สึกว่า อันนั้นก็ดี อันนี้ก็ชอบ งานนั้นก็รัก งานนี้ก็ใช่ อะไรแบบนี้ก็เลยแบบอยู่ในโหมดที่ ฉันจะทำอะไรก็ได้แหละ ฉันจะอยู่ยังไงก็ได้แหละ ฉันโอเค ฉันมีความสุขของฉัน อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ เหมือนชีวิตไม่มีปัญหาอะไรเลยหรือเปล่าช่วงนี้แบบ มีความสุขกัน ทั้งการเงินทั้งการงานเลยเนี่ย อิจฉาค่ะ <laughs> ดิฉันอิจฉาที่ถามแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่ ถ้าเป็นค้าของค้าขาย ก็จะดูบริหาร balance ได้ลงตัวค่ะ เหมือน มันเป็นโหมดที่ ที่ลงตัว ที่ลงตัวเป็นโหมดที่เป็นการทำงานที่เราอะ รู้สึก มั่นคง แล้วก็ชิลๆกับมันได้ ไม่ว่าจะทำงานด้านไหนก็เถอะเนาะ ไม่มีอะไรจะให้แปลแล้วเนี่ย ดีดีดีค่ะ ดีใจด้วยเหมือนกัน ส่วนเรื่องความรักล่ะ เนี่ยดูซิ คุณจะ lucky in game แล้วก็จะ lucky in love ด้วยหรือเปล่า โอ้ไพ่ใบนี้มาอีกแล้วนะคะ โอ้ในเรื่องของความรักกับเรื่องของการเงินอะไพ่ใบเดียวกันมาเลย คือแสดงว่าช่วงนี้คุณแบบ โอ้ นี่ก็ไพ่ใบเดิมค่ะ คือ มันเป็นช่วงที่ชีวิตคุณลงตัว มากๆ เหมือน ถ้ามองในแค่เรื่องของความรักก่อนเนาะ คือชีวิต ครอบครัวสุขสันต์ว่างั้น ยิ่งคนที่แบบมีครอบครัวมีสถานะแล้วอะไรเงี้ยนะคะ แบบเป็นผัวเมีย หรือมีลูกมีเต้าแล้วชีวิตมันจะมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ มันส่งผลมาจากเรื่องการเงินโดยเฉพาะเลยเนาะ เพราะว่าเป็นไพ่ที่เนี่ยก็มาจากเรื่องการเงิน นี่ก็มาจากเรื่องการเงิน แล้ว ครอบครัวที่สงบสุขมั่นคงอยู่แล้วก็จะมั่นคงยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ การที่เราอะ มองเห็นลู่ทางหรือว่ามองเห็นแผนการในอนาคตสำหรับครอบครัวสำหรับความรักอะเราจะเห็นชัดเจนขึ้น เราจะมีอะไรให้ทำอีก มากมาย มีอะไรให้เรา ได้สนับสนุน คู่ชีวิตของเราหรือว่าสนับสนุนลูกเต้าของเราหรือว่า มีการวางแผนชีวิตในระยะยาวไปได้เลยอะค่ะ จะเห็นแผนงานชัดเจนว่า งานเป็นแบบนี้ฉันมีเงินฉันได้เงิน เราแต่งงานกันไหมหรือว่าเราส่งลูกเรียนนั่นนี่นู่นอะไรแบบเนี้ยคือ คนวันจันทร์ช่วงนี้คุณชีวิต ดีมากๆนะคะ ทั้งการเงินทั้งการงานทั้งความรักเนาะมีหน้าไพ่ พลังงานหลักเขาถึงบอกแค่ว่าช่วงเนี้ย แค่คิดหาสิ่งที่คุณชอบอะ สิ่งที่มัน จุดประกายความคิดของคุณเพราะว่า ชีวิตมันดีใน ทุกๆด้านอะตอนนี้เหลือแค่ว่าฉันจะไปทำอะไรต่อ ฉันจะไปต่อยอด การเงินยังไงต่อยอดการงานยังไงต่อยอดเรื่องความรักยังไงชีวิตสเต็ปถัดไป ฉันจะทำอะไรต่อแค่นั้นเลย ไม่ต้องดูแล้วมั้งเนี่ย คนวันจันทร์ มีหน้าล่ะ ดิฉันรู้สึกว่า ดิฉันยังไม่รีบทำของคนวันจันทร์เป็นคนแรกๆ เพราะว่าชีวิตคุณดีกันแล้ว ไม่อยากรู้อะไรกันแล้วมั้งเนี่ย ไหนดูซิ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้คนวันจันทร์ในเดือนมีนาคมนี้ ไหนดูซิ Take a break from your own thought ก็ คือเราอาจจะมีความคิดหลายๆอย่าง มีไอเดียเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดด้านบวกหรือด้านลบ คิดเรื่องดีหรือเรื่องแย่ ตอนเนี้ยให้พักเบรกจากความคิดก่อนค่ะ มันมีทั้งที่เราคิดถูก มันมีทั้งที่เราคิดผิด มันมีทั้งที่เราไม่ควรคิด หรือ อะไรก็ตามตอนเนี้ยหยุดคิดจากความคิดของเราก่อน เพราะว่า มันทำให้เรามีความเชื่อมั่นบางอย่างที่ อาจจะจริงก็ได้ อาจจะเท็จก็ได้ มันยังไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องมาครุ่นคิดเรื่องพวกนั้นทำไมล่ะ Everything is going to be okay เพราะสิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นน่ะ มันจะดี มันจะโอเค มันจะดี เกินกว่าความคิดที่เราคิดไว้ เพราะงั้นบางอย่างที่เราคิด นั่นนี่นู่นมันเป็นแบบนั้นนะสิ มันเป็นแบบนี้นะสิ มันพาให้เรา หลงทางอะค่ะ มิน่าไพ่ใบนี้เขาถึงบอกว่า ให้คิดหาอะไรที่เราแบบชอบอะ อะไรที่เราสนใจ เป็นแรงบันดาลใจ เป็นสิ่งที่จุดประกาย เขาถึงให้เราคิดแบบนี้ ไม่ได้ให้เรามาครุ่นคิดอะไรที่มันจะดึง เหนี่ยวรั้งเราไว้อะค่ะ เหมือนเราอาจจะกังวลอะไรบางอย่างจะดีไหม จะนั่น จะนี่นู่น ไหนอีกใบหนึ่ง Just step into the unknown ให้ก้าวเข้าไปสู่ความไม่รู้ ก็คือว่าการที่เราคิด กังวล มีความคิดต่างๆนานา นั่นก็ไม่ดี นี่ก็ไม่ถูก มันเป็นอย่างนั้นนะสิ มันเป็นอย่างนี้นะสิ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ ผลลัพธ์จริงๆแล้วอ่ะ มันจะดี มันจะออกมาดี มันไม่ได้เป็นในแง่ร้ายอย่างที่คุณคิด แล้ว แค่นั้นแหละ คือสิ่งที่คุณต้องรู้ ทำให้คุณอ่ะ พร้อมก้าวเผชิญไปสู่ สิ่งที่คุณไม่รู้ เพราะสิ่งที่คุณคิดไว้แล้ว คุณคิดว่ารู้ มันคือแง่ลบ มันดึงคุณไว้ ไม่ให้เจอผลลัพธ์ที่ดี เพราะงั้นอย่าไปคิดความคิดบ้าๆบอๆ หรือความคิดอะไรก็ตามที่มันฉุดรั้งเราไว้ แค่ลงมือทำ แค่เดินไปสู่สิ่งที่เรา คาดหวังคาดฝันค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่เรามองแล้วมันแย่ เดินไปสู่สิ่งที่เราคาดฝันโดยที่เราไม่รู้หรอกว่า เราจะเจออะไรบ้าง แต่เรารู้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายอ่ะมันจะต้องออกมาดีแน่ๆมันจะแบบได้ผลลัพธ์ดีเกินที่เราคาดด้วยซ้ำเพราะงั้นแค่เรา อย่าไปยึดติดว่าสิ่งที่เห็นมันเป็นแบบนี้ สิ่งที่คิดมันเป็นแบบนี้ เราอาจจะไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้าง เราอาจจะไม่รู้ว่าตามถนนหนทางที่เราจะเดินไปของชีวิตของเราอ่ะ เราจะเจออะไร แค่ก้าวเข้าไปค่ะ กล้าที่จะก้าวเข้าไปทำสิ่งนั้น กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง หรือว่ากล้าที่จะลงมือทำ ทุกอย่างมันจะออกมาดี นะคะ หยุดคิด กังวลเยอะแยะ แค่ ก้าวสู่สิ่งนั้น ลงมือทำสิ่งนั้น ทุกอย่างจะออกมาดี ไหนมาดูไพ่ใบสุดท้ายซิว่า จักรวาลอยากจะบอกอะไร โห คนวันจันทร์คลิปคือสั้นมากเลยนะ เพราะว่า อะไรก็ดีไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนาะ <laughs> ไหนดูซิจักรวาลอยากจะบอกอะไร It takes some time คือการที่เราจะทำอะไรอะค่ะ มันอาจจะไม่ได้เห็นผลลัพธ์ทันตาเห็น เราเลยแบบคิดกังวลนั่นนี่นู่นอะไรเนี่ย มันจะเป็น อย่างนั้นแน่เลย มันไม่ดีแน่เลย มันแย่แน่เลย มันแค่ต้องใช้เวลา สิ่งที่คุณต้องการ มันต้องใช้เวลา สิ่งที่คุณวาดฝันที่จะเจอเรื่องราวดีๆ มันก็ต้องใช้เวลา เหมือนปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ใบหญ้า ปลูกผักอะไรก็ตาม มันงอกเงยค่ะ มันอาจจะอยู่ใต้ดินเรามองไม่เห็น มันต้องใช้เวลาเพื่อที่จะ ออกดอกออกผล นะคะ หลายๆอย่างเรามองไม่เห็น มัน ไม่ได้แปลว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริง หลายๆอย่างที่เราไม่รู้ มันไม่ได้แปลว่า มันไม่มีอยู่จริง แค่ เรา ลองคิดว่ามันมีหลายสิ่งที่เราไม่รู้ แค่เรายอมรับว่าหลายๆสิ่งที่เราไม่รู้ มันสามารถนำพาผลลัพธ์ที่ดีมาให้เราได้ เพียงแค่เราให้เวลากับมัน เราเปิดใจให้กับมัน แล้วก็อย่าเอาความคิดของเราไปตัดสิน นะคะ อย่าเชื่อมั่นในความคิดของเรา อย่างเดียว อย่าเชื่อมั่นในความคิดของเรา เพียงคนเดียว เพราะมันมีสิ่งที่เราไม่รู้ มันมีสิ่งที่เราไม่เห็น และมันมีสิ่งที่ ดีกว่าที่เราคิดได้อีกในบางที มันรอที่จะเกิดอยู่แล้ว แต่เราแบบไปคิดนั่นนี่นู่นกลายเป็นว่า ไม่เกิด หรือกลายเป็นว่าทำให้มันเกิดขึ้นช้านะคะ ขอให้เชื่อมั่นว่าทุกอย่างมันจะดีนะคะ นี่คือแค่สิ่งที่อยากจะฝาก เพราะว่านอกนั้นน่ะตามเกณฑ์ดวงชะตาแล้วในทุกๆเรื่องอ่ะมันดี ดีเวอร์เวอร์เลยในทุกเรื่อง อิจฉามาก ดีใจด้วยนะคะ คนวันจันทร์ ยังไงก็ดวงดีแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ไลค์แชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เพจ The PUI deka Tarot ด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรก็มาอัปเดตให้ฟังด้วยนะว่าแบบเอ้ยชีวิตดีทุกด้านจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เจอจุดเปลี่ยนหรือว่ายังไม่ได้ดำเนินมาถึงตรงเนี้ยที่บอกว่าคุณจะเจอชีวิตที่ดีในทุกๆด้านน่ะ มันแค่ต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลาอีกนิด เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิดนิดหน่อย แล้วคุณจะได้เจอเรื่องราวดีๆ อย่างที่ไพ่บอกนะคะ อย่าลืมนะ เปิดใจนะคะ เปิดตา และกล้าที่จะเชื่อมั่นในสิ่งที่เราไม่รู้และไม่เห็นบ้าง โอเคเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ